สวัสดีค่ะเถ้าแก่
หวัดดีหวัดดี
หนูมาสมัครงานจ้า
มาสมัครงานบ่
จ้า
เคยมีประสบการณ์ขายของมาอยู่บ่
เคยอยู่จ้า
เคยขายหยังมาแน่
เรื่องขายนี่หนูมีประสบการณ์หลายเด้
เคยขายหยังแน่เดี๋ยวนี้
ก็เคยขายดิน ขายบ้าน
โอ้
ขายเฮือนขายซ่านขายมาเบิดจนสิบ่มีแนวขายแล้ว
โอ้ ขายเงื่อนขายสร้าง
เดี๋ยวนี้จนได้อยู่บ้านเซาเถ้าแก่
อยู่หา อภิมหานิรันดร์การขายเลยตัวนี้
มีหยังอีกบ่ที่อึ้งขายบ่ได้น่ะ
โอ้ครับครับครับสุดยอดสุดยอด
ตกลงว่าจังไหน
รับเลย มื้อเช้ามาทำงานเด้อต้องการคนแบบนี้ล่ะ
ถ้าสั่นก็สิไปหม้องอื่นคันบ่รับน่ะ
บ่ต้องไปไสบ่ต้องไปไสอยู่กับเฮียนี่ล่ะ
ว่าก่อนเจ้าแหม
มันขึ้นมาได้ก็เพ่งอ่ะ
โลโซโลโซ
โลโซอีสานดอกบันนอก โลโซอีสานดอกบันนอกไอ้มันคนขาล็อกใส่แต่ส่งขาเด็บแต่งตัวโหดโคตรเจ็บยินแต่เคิร์ฟเพอเวอร์ใส่แต่ เคิร์ฟผ้าใบ เหม็นเดเหม็นเด เหม็นยังเหม็นยัง เหม็นโกเหม็นโก เกิบไผ่เกิบไผ่ เกิบกู โอ้เอามึงไปเตะมันให้จังมันให้
ได้เห็นของ
บอกแล้วตัวจะมาเว้านำ
โอ้ย
นี่มันบอกมาถามกูดูมันเหม็นหยังเหม็นหยังลูก
เป็นจังไดหมอเป็นจังไดเขาบอกว่าอย่าเว้านำเขา ว่า
หมอขอฟังเสียงหัวใจหน่อยนะ แป๊บนะครับ
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
เสียงหัวใจเราต่างกันมากเลยนะครับงั้นเอางี้หมอให้ยาไปกินแก้ฟกช้ำสามวันหายแน่นอนแต่ถ้าอยากหายทันทีไปดูใหม่พัชรีกับหมอไหมคืนนี้เลยหายปลิดทิ้ง
One, two, three, four, five, six.
แป๊บหนึ่งนะหมอไม่ไหวแล้ว
หลายผู้หลายคนก็ว่าข้อยเว้าไปทั่วทีปทั่วแดน อันเรื่องคนกับปลั๊กไฟหั่นน่ะ เว้าไปทั่วทีปจั่งใดพี่น้องมาคิดเบิ่งจั่งซี้ได้บ่หยัง ไฟนี่เห็นบ่ ปลั๊กตัวผู้เสียบเข้าไปในปลั๊กตัวเมียได้กระแสไฟฟ้าพร้อมทั้งแสงสว่าง ส่วนคนเนี่ยแต่คนตัวผู้เสียบเข้าไปในคนตัวเมียสิ่งที่ได้ก็คือความมีแฮงกับลูก แม่นบ่ซั่นพี่น้องคือกันบ่เอาคิดเบิ่ง ทั้งสองอย่างนี่ผลลัพธ์ที่ได้มานี่บ่ว่าสิเป็นกระแสไฟฟ้าทั้งแสงสว่างหรือว่าความมีแฮงแล้วก็ลูกล้วนแล้วแต่ได้มาจากการกระทำนั่นก็คือการเสียบ